คุณเคยมีคำถามกับตัวเองไหมครับว่าตัวเราเองตอนนี้กำลังวิ่งไล่ตามคนคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า แต่ก่อนที่ผมจะเข้าหัวข้อต่อไปเนี้ยครับผมต้องขอปรับจูนความคิดในหัวของตัวคุณเองใหม่หน่อย คุณลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า และพยายามดึงตัวคุณเองอ่ะกลับมาให้ได้มากที่สุด เพราะว่าถ้าคุณอยากรู้สึกดีกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณหยุดเสียเวลากับคนที่เขาไม่เห็นค่าของคุณ คุณเคยมีคำถามกับตัวเองไหมครับว่าตัวเราเองตอนนี้กำลังวิ่งไล่ตามคนคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า แต่ก่อนที่ผมจะเข้าหัวข้อต่อไปเนี้ยครับผมต้องขอปรับจูนความคิดในหัวของตัวคุณเองใหม่หน่อย คุณลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า และพยายามดึงตัวคุณเองอ่ะกลับมาให้ได้มากที่สุด เพราะว่าถ้าคุณอยากรู้สึกดีกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณหยุดเสียเวลากับคนที่เขาไม่เห็นค่าของคุณ ไม่ต้องไปส่งข้อความหาเขาถ้าเขาไม่เคยส่งข้อความหาคุณ ไม่ต้องไปรอเขาถ้าเขาไม่เคยพยายามที่จะมาเจอคุณ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงเขาด้วย เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้คิดถึงอะไรคุณเลย ไม่ต้องไปแคร์เขา ถ้าเขาไม่เคยแคร์คุณเลย คนบางคนนะครับเขารู้นะครับว่าคุณให้ค่าเขามากแค่ไหน และคุณทำอะไรเพื่อเขามากแค่ไหนที่ผ่านมา แต่เขาแค่ไม่ให้ค่ากับมัน เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นค่าอะไรในตัวคุณเลย แล้วก็ไม่เคยเห็นค่าเวลาของคุณที่มีให้เขา ดังนั้นเนี่ยคุณหยุดเสียเวลากับเขาไปเลย เพราะว่าถ้าคุณยิ่งไปพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเอาใจเขา เพื่อให้เขาเห็นค่าคุณ ทำให้เขาสนใจคุณ เพื่อให้เขามีความสุข ให้เขาพอใจ เพื่อให้เขาหันกลับมามองคุณ เพื่อให้เขาหันมาให้ความสำคัญกับคุณ เพื่อให้เขายอมรับคุณเข้าไปในชีวิตเขาอะยิ่งคุณทำแบบนั้นมากเท่าไหร่ครับ คุณรู้ไหมครับว่าคุณยิ่งจะรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณยิ่งจะรู้สึกแย่กับตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เพราะว่าเขาดีกว่าคุณเลยนะ หรือ อยู่เหนือกว่าคุณ หรือคือแบบคุณไม่คู่ควรกับเขาอะเพราะบางทีเนี่ยคุณอ่ะอาจจะดีกว่าเขาเหนือกว่าเขา และเขาเองแหละที่ไม่คู่ควรกับคนอย่างคุณนะ แต่ถ้าการที่คุณไปพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เขาหันมามองคุณอ่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดูด้อยกว่าเขา ดังนั้นถ้าคุณอยากจะกลับมารู้สึกดีกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คุณหยุดเสียเวลากับคนอย่างเขาไปเลย คุณตัดเขาออกไปจากความคิดในหัวของคุณเลย เพราะว่าจริงๆแล้วคุณน่ะไม่จำเป็นที่จะต้องการเขาในชีวิตคุณ ซึ่งชีวิตคุณจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะดีกว่าเขาอยู่แล้วก็ได้นะ แต่คุณแค่เลือกที่จะไปสนใจคนอื่นมากกว่าตัวคุณเองจนเกินไปหรือเปล่า จริงๆแล้วอ่ะคือคุณน่ะไม่จำเป็นเลยนะที่จะต้องได้รับการยอมรับหรือว่าให้ความสำคัญกับคนอย่างเขา เพราะผมอยากจะบอกว่ามันยังมีคนอื่นอีกมากมายนะบนโลกใบนี้ ที่ต้องการคนแบบคุณ และพวกเขาพร้อมที่จะให้สิ่งเหล่านั้นกับคุณ และเพื่อสิ่งนี้เองคุณต้องกลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่ง และคุณก็รู้ไว้เลยนะว่าต่อให้คุณจะต้องการเขามากแค่ไหนเนี่ย ตัวคุณเองก็มีค่ามากกว่าเขา คุณต้องให้ค่ากับตัวคุณเองมากกว่าเขา คุณต้องให้เกียรติตัวคุณเอง และสิทธิ์ในพื้นที่ของคุณเอง คุณต้องเคารพตัวคุณเอง รักตัวคุณ และการที่คุณจะรักตัวคุณได้เนี่ย ก็คือการที่คุณเดินออกมาจากเขา เดินออกมาจากคนที่เขาไม่เห็นค่าคุณ และก็ไม่คิดจะหันหลังกลับไป และก็ไม่หวังด้วยนะว่าตัวคุณเองเนี่ยจะแก้ไขอะไรในตัวเขาได้ เพราะถ้าทำได้เนี่ยมันคงทำไปนานแล้วถูกปะ คงไม่ยืดเยื้อมาถึงป่านนี้หรอกจริงปะ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อจากนี้นะครับ คือคุณต้องหันกลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่ง และให้เกียรติตัวคุณเอง รักตัวคุณให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะ คุณต้องรักตัวคุณให้เป็นก่อน และคนอื่นเนี่ยจะมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เพราะขนาดตัวคุณเองเนี่ยยังมองไม่เห็นค่าตัวคุณเองเลยถูกปะ แล้วใครจะมองเห็น ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหนเนี่ย มันก็ไม่เคยมีค่ามากขึ้น ในสายตาของคนที่เขาไม่เห็นค่าคุณ นอกจากว่าคุณจะหยุด ทุกสิ่งทุกอย่าง และหันกลับมาโฟกัสตัวคุณเอง อาจจะเป็นไปได้นะว่า อาจจะเป็นไปได้นะที่เขาจะรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยมีค่ามากขึ้นในสายตาเขา แต่นั่นมันก็ไม่สำคัญเพราะคุณไม่แคร์เขาอีกต่อไปแล้วถูกปะ คุณเป็นคนที่มีค่ามากกว่าที่มายืนอยู่จุดเนี้ย ที่จะต้องมาวิ่งตามใคร ตื้อใคร หรือง้อใคร หรือขอร้องให้ใครบางคนเนี่ยครับ เขาอ้าแขนรับคุณเข้ามาในชีวิตเขา แต่คุณเองต่างหากที่จะต้องเป็นคนที่ให้เขาวิ่งไล่ตามคุณ เพื่อที่ได้ครอบครองคนอย่างคุณต่างหาก แค่คุณไม่รู้ตัวเท่านั้นเองครับ ดังนั้นคนอื่นจะมองคุณมีค่าแค่ไหน อยู่ที่ตัวคุณเอง มองตัวคุณเองมีค่าแค่ไหนต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคมหรือคนที่คุณรักก็ตามนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมขอให้คุณเดินออกมาจากที่ตรงนั้นให้ได้โดยเร็วนะฮะ และที่สำคัญเลยเนี่ยหากคุณชื่นชอบคลิปนี้หรือเนื้อหาแบบนี้ หรือเห็นว่าคลิปนี้ของผมอ่ะมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้านล่าง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในโอกาสต่อๆไปนะครับ ผมชื่อคิมนะครับ Kim Natthaphong จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ